เต็มเลยนะน้องมอส อันนี้ละ <laughs> แต่ว่ากินวุ้นไม้ไผ่เนี่ยแทนน้ำได้นะครับผม
อืม ใช่ครับผม
นี่ โหเต็มกระบอกเลย
โอ้ยน้ำล้นเลย
น้องมอสเต็มกระบอกเลยเราต้องดู
โอ้
การเจาะนะ นี่ดูรอยเจาะอย่างนี้นะ นี่
ข้าก็มา
หนักอะ
ใช่ เป็นไงบ้างพี่ล่ะ เหนื่อยไหม ฮะ
ชิวมากนะมอส
ชิวมากเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ขาเนี่ยกระดิกกระดิกนะ
แต่รอบนี้ก็
<coughs>
ไม่เหนื่อยเหมือนรอบที่แล้ว
ใช่พี่
สบายสบายเลย เดินช้าหน่อยจะเดินเรื่อยๆไม่เหนื่อยนะ
ใช่ <coughs> เดี๋ยวเราพานป่ากันไหม
เดี๋ยวพาไป
<coughs> เฮ้ย
ดูวิวน้องมอสสวยมาก
ใช่ บรรยากาศนะพี่
หุบเขาหุบเขาจริงๆนะ
ใช่
ดิ่งก็ดิ่งลงจริงนะ
<coughs> ใช่
คืนนี้ก็คืนจริงๆนะน้องมอส
คือแบบคืนยาก <coughs> เฮ้ย โอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ย นั่งพักก่อนนะ
โอเค
<coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ <coughs> ก็คลิปนี้เนี่ยต่อจาก EP 3เลยนะครับนะก็ผมเนี่ยมีหลาย EP นะก็กลัวแบบว่า EP 2เนี่ยมันจะเยอะเกินนะครับกลัวพี่เนี่ยจะเบื่อเอานะพี่ <coughs> ก็นี่เลยต่อจาก EP 3แล้วนะครับผมนะ ก็ EP นี้เนี่ยก็จะไปหาวุ้นไม้ไผ่นะครับพี่ๆนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งพักกันอยู่นะนอนพักนะพี่ๆ ก็เราเนี่ยเพิ่งขึ้นมาจากกระต๊อบของพรานป่าเองนะครับนะ เราขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยมากๆนะไอเหนื่อยไม่ค่อยเหนื่อยนะครับแต่ว่ามันเมื่อยขานะพี่ๆ ก็ยังดีที่มีบันไดนะครับผม <coughs> นะถ้าไม่มีบันไดเนี่ยคงจะขึ้นมาลำบากมากเลยนะครับ โอ้ ก็พรานเนี่ยอยู่ข้างล่างนะเราเนี่ยนอนรอนะครับนะ
มาละเข้ามาละ
มาแล้วนะพี่ นี่นะพี่จินดาเนี่ยก็นอนพักอยู่กับเราเลยนะครับผม
ครับผม
นะ
ไม่ขานะ
ใช่พี่ โอ้
มันมีของป่าด้วยน้องมอสแต่ไม่รู้ว่าทานได้ป่ะเดี๋ยวเราต้องให้นายพรานดูก่อน
ใช่
เผื่อได้ลาบปากแล้วนะ
ใช่ครับผม
ของป่า
นู่นเลยนะเดี๋ยวเราจะถามพันด้วยนะครับผมโอเคนะครับถ้าพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกัน EP 3เลยนะครับผม นี่นะ
ตะเปือซะ
ตะปือสะ
ตะปือซะนี่ภาษาไทยเรียกไม่ถูกนะมันกินได้นะ นี่ลูกมันกลมๆเหลืองๆอะ อ๋อสีแล้วนะ นะเวอร์ ไอ้โยนเอาบอมบอมไม้เหรอ อ๋อเหลืองๆอย่างนี้คือสุกแล้วนะมอส
ขึ้นได้แล้วก็ขึ้นไปเลย
ขึ้นได้ขึ้นเลยขึ้นเลยน้องมอส
ใช่แต่
การบอกเองอะ ขึ้นได้ขึ้นเลย
ผมนี่เสียนอยู่แล้ว
ไป
ก่อนจะทำไมก้อง
เอ้ยเรื่องทำไม
เราไม้โยนได้ไหม
ไม่ได้น้องมอส
เผาเนี่ยเผา
เผาเซอร์ใช่ไหม
จงกูนะมันเบื่อ
อ๋อภาษาปกยอก็เรียกว่าตะเปอร์ซะ
เบื่อซะ
นะน้องมอส
ใช่
สลายใช่ไหม ไปน้องมอสลุย
มันจะขึ้นยังไงเนี่ย อ้ว
ได้ยินเสียงรถวิบากขึ้นเขาด้วยน้องมอส
ใช่
สูงหน่อยนะ ลองขึ้นดูนะถ้าขึ้นได้ก็ถือว่าได้กินนะ
ใช่ โอเคครับผมไปอ่ะ
เดี๋ยวลองขึ้นดูก่อนนะ
สักcái sủ đó ở đây quả thu đó ở cốc
มันจะหวานนะ ถ้าสุกเนี่ยจะหวานมากนะมอส
ใช่
แต่นี่มันอ่อนอยู่นะ
อันนี้โออยู่
ถ้าแก่เนี่ยจะน่าจะลูกใหญ่กว่านี้นะ แล้วก็จะหวานเนื้อจะหวานมันคล้ายๆรสชาติคล้ายๆแอปเปิลน้ำตระกูลคล้ายๆแอปเปิลน้ำนะผานบอกมันจะมี
เดี๋ยวนะว่าอู้สองอยู่ปะ
นี่
อู้สองอยู่ปะแกะ
เขาจะเรียกว่าอะไรยางมันอ่ะ
ใช่
เท่าไหร่นี่มาบ้องนี่
อันนี้มันอ่อนอยู่นะ ต้องรอเดือนหน้าถึงจะได้กินลูกนะมอส
ใช่
โอ้ยางอันนี้อ่อนนะ
ผมบอกว่าจะเคยผมเลยอยู่บ้องสักก็ได้เกินอยู่
มองคล้ายๆแอปเปิลน้ำเลย
พูดไล่ดิอยู่สักกะลีไอ้กะเผาเนาะ ผมบ่ได้ไล่พูด
อ๋อพวกเม็ดแก่ๆเนี่ยก็คือ
อ่ะไม่เนาะ
มันดีต่ออันนี้ถ่ายพยาธิ
ใช่
ถ่ายพวกถ่ายพยาธินะ
ใช่ครับ
มันต้องขุดให้มีน้ำอ่ะแล้วก็ให้
สักกะลีไอ้กะเผา
ให้เด็กกินอะไรเงี้ยมันจะดีต่อ ยาถ่ายพยาธิเขาเรียกว่ายาถ่ายพยาธินะ โหอ่อนอยู่เลยน้องมอส
อยู่บ้อง
เสียดายนะ
เสียดายมาก
งั้นเราจะได้กินละ
ต้องรอเดือนหน้าน้องมอส
ใช่
เดือนหน้าเราน่าจะมาแน่นอนนะ
ใช่ครับผม
รสชาติมันหวานมากผมก็อยากลองชิมของป่านะเพราะอยู่ตามบ้านเราไม่ค่อยได้กินของป่านะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวรอดูเดือนหน้านะเดี๋ยวผมจะมาอีกนะครับจะมานอนที่นี่นะน้องมอส
ใช่ครับผม
โหเต็มเลยนะน้องมอสอันนี้ละ <laughs> นี่เยอะมาก
นี่เป็นน้ำอยู่นะ
ใช่
ถ้าเราเป็นนานๆเนี่ยมันก็จะเป็นวุ้น
ใช่ถ้าเรานานๆจะเป็นวุ้นนะ
ใช่ครับผม
อันนี้เราจะกินเพื่อประทังกันนะเพราะคอเราแห้งมากนะน้ำก็ที่เราเอามาหมดเนี่ย หมดแล้วนะแล้วก็กินวุ้นไม้ไผ่เนี่ยแทนน้ำได้นะครับผม
ใช่ครับผม แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาน้ำมาเยอะก็ได้นะ
ใช่เพราะมันหนักนะ
ใช่ยังมีวุ้นไม้ไผ่ให้ทานอยู่นะ
โอ้นี่โห อย่างเยอะเลยเราเทใส่ขวดดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
มาเรามาเทกันเลยครับผม ตอนนี้เราตัดได้ประมาณหนึ่งแล้วพี่ ก็มีพรานเนี่ยเจาะไว้นะ ส่วนที่เราตัดไปเนี่ยเราก็เจาะทดแทนนะ
ใช่
ไอ้ที่เราเอาไปเนี่ยเราเจาะทดแทนหมดเลยพี่ ไม่ใช่เอาไปแล้วก็ไม่ทดแทนนะ เราเอาไปแล้วก็ทดแทนเผื่อพี่ๆเขาเดินป่าอย่างเงี้ย เผื่อหิวน้ำอะไรอย่างงี้นะ เผื่อวันหลังเรามาที่นี่เราหิวน้ำ เราก็สามารถทดแทนกินน้ำได้นะ ไป
ใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มเทใส่ขวดกันเลยพี่ๆ หากินยากนะ ปีละครั้งนะ จะมีเฉพาะหน้าหนาว
นี่ทั้งหมดนี้นะมีแต่วุ้นไม้ไผ่นะครับ
ใช่ มา
พยายามนี่รุ่นเหนือ
เออ เราถ่ายกันแบบยาวๆเลยพี่
เดี๋ยวตัดทีละท่อนทีละท่อนนะ แล้วเราค่อยใส่ทีเดียวใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้นะ เดี๋ยว
ต้องรีบเลยนะ
เดี๋ยวใส่อยู่
นี่นะพี่ๆ ไอ้พวกนี้คือมีหมดเลยนะ
ใช่
โอ้น้ำเยอะมากนะมอสท่อนเนี้ย
ใช่พี่ ถ้าหนักๆเดี๋ยวมันก็คือน้ำเยอะโอ้โห
อ๋อใช่เยอะจริง ตักเป็นห้อง นี่
ว้า โอ้ยน้ำล้นเลย
โหเต็มกระบอกเลย
โอ้
มอสเต็มกระบอกเลยอะ
ใช่พี่
คุ้มนะท่อนนี้
ใช่ เอานั่งอยู่นะ
เรามา ดูกระบอกนี้ดีกว่านะ ถ้ายิ่งหนักเนี่ยน้ำยิ่งเยอะนะ
ใช่
คนหลงป่าสามารถทานได้เลยนะพี่ๆ
ได้
ทดแทนน้ำได้เลย
แบบดีเลยอะ
อันนี้น่าจะเป็นวุ้นไปแล้วน้องมอส
ใช่ไหม
ใช่
น้องนะ น้องขาช่อง โอ้น้ำ
โอ้น้ำเยอะมากหอมมากนะ มันจะหอมไผ่นะ
ใช่
อู้
โอ้ แล้วมือพ่อพูดเราเจ็บ
เหี้ยบ้า อู้เต็มกระบอกเลย
อ๋อ
จะเริ่มเป็นวุ้นละ
โอ้ยเหี้ยต้อง
เอ้ยแต่ละครั้ง
นี่นาย
กว่าจะหาได้นะลำบากเลยพี่ต้องเป็นคนที่ดูเป็นด้วยนะ
ใช่ครับ
ถ้าดูไม่เป็นก็ ไม่ได้กินหายาก
หายาก
กระบอกนี้น่าจะเต็มเหมือนกัน อ่ะน้องมัด
อุ้ย ยาวๆนี้โหเต็มเลย
เต็ม ทำเป็นของหวานได้นะแล้วก็หรือจะยำกินก็ได้นะ
ใช่ ไม่หรอก
แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นของหวานขนมหวานนะพี่ๆนี่แล้วก็
ใช่
จะแก้ร้อนในนะน้ำมันแก้ร้อนในได้ น้องมอสเต็มกระบอก
ใช่ เต็มทุกอันเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเทใส่ทีเดียวนะน้องมอส
ใช่พี่
ตัดให้หมดเลย โหเหนียวมากเลย
เหนียวเหนียว มันว่าไม่เจอแล้วมั้ง
อู้ อันนี้ก็เต็มกระบอกเลย
ก็ เพลอะหมดละ หมดละ มันตักละ
โอ้ เต็มกระบอกเลยฮะ โอ้โหวันนี้เริ่มเป็นวุ้นละ
เออ
พออ่ะ ยิ่งท่อนใหญ่อะยิ่งคุ้มนะมอส
ใช่พี่
โอ้โหแล้วก็หนักมาก โอ้
นี่อันใหญ่เลย
หนักๆอย่างนี้แหละเต็มเปี่ยมนะ
ใช่
เป็นวุ้นแล้ว เป็นวุ้นไปยัง อันนี้ไม่มีใช่ไหม
อันนี้มันจะไม่มีอะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมารอลุ้นท่อนนี้กันความมันหนักอยู่นะ
ใช่
โอ้มีแน่
โอ้ยเต็มเลย โอ้
เนี่ยยิ่งผมชอบแบบมีน้ำมีนะเวลาเราเทง่ายนะ
ใช่
ถ้าเป็นวุ้นก่อตัวแล้วเนี่ย เทยากมาก
ยาก แต่ว่าน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นวุ้นไง
ใช่สักพักเป็นวุ้นละ ถ้าออกจากกระบอกอะนะ อ๋อ เป็นกระเป๋ามา
มันทำไม เดี๋ยวแค่เอาบัตรเรา
โหเต็มกระบอกนะมา เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูวิธีนะ ว่าการจะหาวุ้นไม้ไผ่จะหายังไงพี่ๆเราต้องดู การเจาะนะ
นี่
นี่ดูรอยเจาะอย่างนี้นะ นี่คือรอยเก่าที่โดนเจาะไปแล้วนะ จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกอันนะพี่ๆถ้าไม่มีรอยเจาะนะ น้ำมันจะไม่ขึ้นนะ
เจาะเนี่ยเราต้องมาเจาะเองนะ
ใช่เจาะเราต้องเจาะเองนะ พวกนั้นรอยเจาะหมดเลยอันนี้เราตัดไว้แล้วก็เจาะทดแทนหมดนะพี่ๆนี่ มาเดี๋ยวเราเริ่มเทใส่ขวดเลยเนาะ
ครับผม นี่ นี่นะใกล้เป็นวุ้นแล้วดูข้างๆมัน มันจะเป็นวุ้นแล้วด้วย
โอ้ เริ่มก่อนนะ
ใช่
เรารีบเทดีกว่าก่อนที่มันจะเป็นวุ้นนะ
คาดก็มา
หนักอะ
ใช่
กระบอกใหญ่นะ โอ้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  เกือบเต็มแล้วนะมอส
ใช่
ได้ครึ่งหนึ่งละ
ใช่กระบอกเดียวนะเนี่ย
หากินยากเรามาทั้งทีเราก็ต้องหาให้คุ้มนะเพราะว่าเราก็จะไป ทำขนมหวานแล้วก็แจกชาวบ้านด้วยนะ
ใช่ หมดละ นี่ เล็กๆยาวๆเนี่ย แต่มันมีเต็มเลยพี่นะ นี่ มาเดี๋ยวเรามาใส่กันต่อ มาดูว่าเล็กๆเนี่ยจะ ใส่ได้เยอะแค่ไหน
<laughs> ได้อยู่มันก็บอกเล็ก
ใช่ ใช่มันก็บอกเล็กแล้วก็บอกใหญ่ได้เยอะนะครับ
ใช่ ใช่
มาดูกระบอกใหญ่บ้าง
แบบนี้เราน่าพาเจ้าล่าหมาด้วยนะเจ้ามีบุญมาเรียนรู้นะว่าแบบนี้แบบนี้ทานได้นะถ้าลงป่าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะบางทีมีบุญไม่ค่อยได้ออกไปไหนไงอยู่แต่ในถ้ำ
ไม่มีวุ้นด้วยพี่
เริ่มก่อตัวเป็นวุ้นแล้วนะ
ใช่
เราต้องรีบเทนะก่อนที่มันจะเป็น ก้อนๆเป็นวุ้นนะ
โอ้เป็นก้อนๆเลยเมื่อกี้
มาเดี๋ยวพี่ช่วยนะ
ครับผม
พี่ตั้งกล้องเลย อืม ยืนไม่ค่อยดีอะ รีบเทกันดีกว่า
เต็มละ
เต็มแล้วเหรอ
ถ้ายังไงจะใช้เต็มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ค่อยเปลี่ยนนะ วันนี้จะเป็นวุ้นละ
อู้ต้องรีบเทแล้วนะมอส
โอ้เป็นวุ้นอะไรพี่
อู้
เต็มแล้ว หนึ่งกระบอก
อันนี้มีปะ
เลอะ
อู้เออ
รู้มา
ไม่รู้ ไม่
ใช้ละหนึ่ง ไม่ช่วยโจทย์ ตันนะ
เออเออเออ
เอ็นี่โบโค เอ็นแค่เส้นอยู่
อืม ดีละ
นี่
โอ้เป็นวุ้นแล้วนะมอส
เป็นวุ้นด้วยพี่บางทีก็เป็นวุ้น เอือทำอะไร ถ้าอันนั้นเนี่ยก็เหลือให้ดอนนะ
เออ
แค่สองคนแล้ว ยายมาเรียนละปะ
ไม่ละองอุ้ยก็ โอ้โห
โอ้วุ้นเลย
วุ้นเลยอะ ลงมาพรุดเลยนะ
โอ้
เอ้ยเอ้ย นี่สายมาก เนี่ยเลย เนี่ย ไปน้องเด้
นี่นะพี่ วุ้นของเรานะครับ นะ
ได้มาทั้งหมด3ขวดนะมอสโหกว่าจะตัดได้ลำบากเหมือนกันเลยนะ
ใช่พี่ อยู่ในกระเป๋าผมอีกนะ
นี่ขวดหนึ่งอะทั้งหมดได้3ขวดนะพี่ๆ ก็รอบก่อนเราได้เยอะกว่านี้นะได้เป็นแกลลอนแบบ5
ใช่
ลิตรเลย
ใช้ไม่พอเลยนะ
ไม่พอด้วยนะ
ขวดไม่พอเลยนะ
ไอ้ตรงเนี้ยมีคนตัดไปเยอะเลยนะก็เลยมาที่หลัง
ใช่พี่
ก็เลยได้น้อยนะพี่ๆ บางทีเราจ่อไว้เนี่ยก็เพื่อให้ คนที่มาเที่ยวป่าได้กินไปด้วยนะ
ใช่เผื่อแบบ
อันนี้เรา
ไม่มีน้ำกิน
ใช่เราตัดไปเราก็ทดแทนนะแล้วก็ทำใหม่นะโอเคพี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับ
ใช่ครับผม โอเคนะครับพี่ ก็
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก็ถ่ายแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ
thank you here ก็ ผมจะเดินไปเรื่อยนะพาพี่ชมบรรยากาศก่อนนะครับ นะก็ หรือว่ายังไงอะ คุณไม้ไผ่เนี่ยได้3ขวดเองนะพี่ๆก็อยู่ในกระเป๋าผม1ขวดนะ ก็ มีคนเนี่ยมาเยอะนะครับมา ไม่เยอะนะแต่ว่า แบบว่ามาเนี่ยได้เยอะนะครับ นะ ก็ได้กันเนี่ย หลายขวดเลยนะพี่ ก็ไอ้รอบก่อนเนี่ยที่ผมมากับพรานป่ากับพี่ดานะครับ ผมเนี่ยได้เป็นแบบว่าเป็นกะลอนเลยนะแต่ว่ามันไม่พอนะพี่ ขวดเนี่ยมันแบบไม่พอนะ ไม่งั้นเนี่ยก็ได้เยอะมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เย็นแล้วด้วยนะพี่เราเนี่ยเลยต้องรีบกลับกันนะครับ นะ <coughs> เราเนี่ยต้องรีบเดินทางกลับ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเรายังไม่ถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันจะมืดไปมากกว่านี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะ ก็ป่านี้เนี่ยมันป่าลึกนะพี่เราเนี่ยจะอยู่ถึงมืดถึงเย็นเนี่ยมันก็ไม่ ดีนะครับนะ อยู่ถึงมืดเลยเนี่ยมันอันตรายนะพี่เพราะว่าป่านี้เนี่ยเป็นป่าลึกนะครับ นะเดี๋ยวรอพี่จินดามาก่อนนะครับ โหลม แล้วก็บรรยากาศเนี่ย เย็นมาก เย็นแบบว่าหนาวเลยนะพี่บรรยากาศหนาวมากเลยนะครับ นะ
เราอดกินรถด่วนเลยนะ
ก็ ฮะ
รถด่วนอดกินเลย
ใช่พี่
มันขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่
ต้องมาเดือนที่แล้วได้กินอยู่นะ
ใช่ครับผม รถด่วนเนี่ยก็ไม่เจอด้วยนะ ว่าไม้ไผ่เนี่ยมันขึ้นแล้วนะครับ นะ <coughs> ใช่มือผมเนี่ยเย็นไปหมดแล้วพี่ เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวเรามาหากันต่อนะ ตอนนี้เนี่ยแปลว่าเรามุ่งหน้าหาอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อืมรอบหน้าเราโอ้ยคนบ้านะ
<coughs> ใช่ จะได้แบบว่านั่งกินตรงนั้นเลย อันนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยถ้าเราหาแบบว่ามุ่งหน้าจะหา วุ้นไม้ไผ่อย่างเดียวเนี่ยก็คือได้เยอะนะพี่จินดา
อันนี้เรามาเดินป่าด้วย
ใช่เราพาพี่ FC เนี่ยเดินแบบว่ายังไงอะชมบรรยากาศในป่าด้วยนะ
ดูได้ผักเยอะแยะเลย
ใช่พี่ พอกินเนี่ยได้เยอะแยะนะได้พริกด้วยนะครับก็ได้มะอึก ได้หลายอย่างนะ มะเขือพวงด้วย
ได้หมด แล้วก็ลูก ของป่าอีกนะ
ใช่พี่
แต่ต้องรอให้มันสุกกว่านี้ก่อนนะ
ใช่เราจะกลับไปบุกบุ่มใช่ไหม
ไปบ่ม
ไปบ่ม ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะถึงบ้านตอนไหนด้วย
ก็ประมาณ4 โมง 5 โมงแล้วนะ
ใช่พี่ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบเดินทางกลับ
ไม่ใช่ 4 โมง
โอ้ เนี่ยพรานป่า ของเรานะครับ ผู้นำทางเรานะ ผู้บอก แบบว่ายังไงอะพ่อ บอกพวกของกินในป่านะครับนะ บอกพวก พืชผักให้เรานะครับพวกสมุนไพรนะ ก็ พรานป่าเราเนี่ยรู้สรรพคุณทุกอย่างนะแต่ว่าแค่ไม่รู้ชื่อภาษาไทยนั่นเองนะครับ
ใช่เขารู้ทุกอย่างเลยนะ
ใช่
แต่ใดที่แบบไม่ค่อยรู้ภาษาไทยนะเราก็เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เราต้องศึกษาพันธุ์ไม้อยู่ดีนะ
ใช่ นี่เลยเดินตรงลงข้างล่างนี้ผมคาดว่าน่าจะถึงแล้วใช่ไหมพี่จินดา
ยังไม่ถึงแล้วมั้ง
อ๋อต้องไปอีกใช่ไหม
ใช่
อืม
ต้องที่ไกลจะไปแล้ว
ใช่ โอเคนะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยว ผมคาดว่าเราเนี่ยจะผมเนี่ยจะปิดคลิปเลยนะครับผมนะ ต้องรีบเดินทางกลับไปด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วด้วยนะครับ5 โมงกว่านะ <coughs> ก็โอเคนะครับ
โอ้โหดีนะ
โอ้ลม
ดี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 
โอ้ลมพี่ๆก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลยนะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นะ ก็อย่าลืม ไปติดตามพี่จินดาด้วยนะพี่ๆเราทั้งสองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วยกันนะครับ นะ ก็วันนี้เนี่ยเราว่างเราก็เลย มากับพรานป่าด้วยกันนะครับผม นะมีโอกาสดีเราเลยถ่ายคลิปด้วยกันเลยนะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับ EP นี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ